ก่อนไปชมคลิปกันอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งและกดไลค์ให้เราด้วยนะครับ เซอร์ไพรส์แน่ลิเวอร์พูลเตรียมฉกซาเน่จากเรือใบเสริมทีม สื่อชื่อดังตีข่าวหงส์แดงลิเวอร์พูลวางแผนคว้าตัวปีกทีมชาติเยอรมนีจากแมนเชสเตอร์ซิตี้เพื่อมาเสริมความจี๊ดในเกมรุกให้กับทีม เรียกได้ว่าข่าวมาแบบไม่มีปี่มีขลุ่ยกันเลยทีเดียวเมื่อเอ็กเพรสสื่อชื่อดังของประเทศอังกฤษได้ออกมารายงานข่าวว่าลิเวอร์พูลจ่าฝูงของศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษกำลังทาบทามตัวเลรอยซาเน่ปีกทีมชาติเยอรมนีของเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ทีมคู่ปรับร่วมลีกให้เข้ามาเป็นสมาชิกใหม่ของทัพหงส์แดงในช่วงซัมเมอร์นี้ เป็นที่ทราบกันดีว่าซาเน่นั้นเหลือสัญญากับแมนเชสเตอร์ซิตี้อีกเพียงแค่1ปีเท่านั้นและก็มีข่าวออกมาเสมอว่าเจ้าตัวต้องการที่จะย้ายออกจากทีมหลังจบฤดูกาลนี้โดยมีบาเยิร์นมิวนิกทีมดังแห่งศึกบุนเดสลีกาเยอรมนีเป็นทีมเต็งที่จะได้ตัวไปร่วมทัพ แต่ทว่าล่าสุดกลับมีเรื่องสุดเซอร์ไพรส์เมื่อมีรายงานข่าวออกมาว่าลิเวอร์พูลจ่าฝูงของเวทีพรีเมียร์ลีกอังกฤษนั้นกลายเป็นอีกหนึ่งทีมที่ต้องการจะได้ตัวดาวเตะทีมชาติเยอรมนีรายนี้ไปร่วมทีมและกำลังติดต่อสอบถามกับทางตัวนักเตะเกี่ยวกับความเป็นไปได้ที่เจ้าตัวจะย้ายมาค้าแข้งในถิ่นแอนฟิลด์ โดยคาดการณ์กันว่าดาวเตะวัย 24 ปีรายนี้อาจจะเข้ามาเป็นตัวแทนของซาดิโอมาเน่ที่มีข่าวว่าราชันชุดขาวเรอัลมาดริดสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งศึกลาลิก้าสเปนนั้นต้องการได้ตัวไปร่วมทีมอย่างหนัก และถ้าหากปีกทีมชาติเซเนกัลตัดสินใจย้ายทีมจริงๆซาเน่ก็จะสามารถเข้ามาเสียบแทนตำแหน่งได้พอดีโดยคาดกันว่าซาเน่นั้นจะมีค่าตัวอยู่ที่ราวๆ35 ล้านปอนด์ สำหรับเลรอยซาเน่นั้นย้ายจากชาลเก้ 04 มาอยู่กับทัพเรือใบสีฟ้าเมื่อปี 2016 ด้วยค่าตัว 37 ล้านปอนด์ยิงไปแล้ว 39 ประตูจากการลงเล่น 134 นัดในทุกรายการ ดีกว่าโจโกเมสแฟนหงส์กระตุ้นทีมเซ็นแข้งดังรายนี้หลังเอเจนต์ทอดสะพานให้ สาวกของหงส์แดงลิเวอร์พูลจ่าฝูงของเวทีพรีเมียร์ลีกอังกฤษออกโรงหนุนสุดตัวให้ทีมรักคว้าตัวดาวเตะรายหนึ่งในเวทีพรีเมียร์ลีกอังกฤษมาร่วมทัพหลังเอเจนต์ของนักเตะรายดังกล่าวออกมาให้สัมภาษณ์ในเชิงทอดสะพานถึงยอดทีมแห่งถิ่นแอนฟิลด์ คู่หูเซนเตอร์แบ็กของลิเวอร์พูลอย่างเวอร์จิล ฟานไดค์และโจโกเมสกำลังอยู่ในฟอร์มที่ยอดเยี่ยมก่อนที่การแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษจะถูกระงับการแข่งขันออกไปเพราะการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 โดยหงส์แดงนั้นสามารถเก็บคลีนชีทได้ถึง 9 ครั้งจาก 12 เกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษล่าสุด ก่อนที่จะมีการหยุดการแข่งขัน นอกจากนี้พวกเขายังมีแนวรับที่ดีที่สุดในลีกในฤดูกาลนี้เมื่อเสียประตูไปเพียงแค่ 21 ประตูเท่านั้น โดยเลสเตอร์ซิตี้นั้นมีสถิติดีที่สุดเป็นอันดับที่ 3 และดาวเตะทีมชาติตุรกีอย่างชาลาโซยุนชู เป็นนักเตะที่มีบทบาทสำคัญในความสำเร็จของทีมในฤดูกาลนี้ ล่าสุดจากการให้สัมภาษณ์ของอดีตเอเจนต์ของเขาอย่างมุสตาฟาดูกูลูที่เผยว่าเขาเชื่อว่าลิเวอร์พูลเป็นทีมเดียวที่สามารถรับภาระค่าใช้จ่ายต่างๆสำหรับการย้ายทีมของอดีตปราการหลังไฟโบกรายนี้ ซึ่งอยู่ที่ราวๆ 28.8 ล้านปอนด์ตามการประเมินของ Transfer Market งานนี้เลยทำให้แฟนๆของหงส์แดงนั้นต่างก็ออกมาแสดงปฏิกิริยาต่อการให้สัมภาษณ์ดังกล่าวกันอย่างคับคั่งและดูเหมือนว่าพวกเขาจะสนับสนุนให้ทีมรักเซ็นสัญญากับดาวเตะวัย 23 ปีรายนี้ โดยมีความคิดเห็นอย่างเช่น แลกเขากับลอฟเลนได้ไหมลิเวอร์พูลและไมเคิลเอ็ดเวิร์ด เขาดีกว่าโจโกเมส เขาเป็นความภูมิใจของตุรกี เขาเป็นนักเตะที่ยอดเยี่ยมนะอยากจะเห็นเขาเล่นให้กับลิเวอร์พูล ถ้าฟานไดยืนคู่กับโซยุนชูคงจะสุดๆไปเลย เอานะคนนี้ถ้าเป็นไปได้ ยิงกระจายแน่คาเปโลมั่นใจถ้าหากฮาแลนด์ย้ายซบหงส์รับรองชนะได้หมดทุกทีม ฟาบิโอ คาเปโลกุนซือชื่อดังออกมาแสดงความมั่นใจว่าเออร์ลิง เบลฮาแลนด์ถ้าย้ายมาเล่นให้กับลิเวอร์พูลจะเป็นการเซ็นสัญญาที่ดีที่สุดเพราะมันจะ perfect เป็นอย่างมาก เรียกได้ว่าถ้าได้ตัวมาจะเป็นการซื้อตัวที่สมบูรณ์แบบแบบสุดๆเมื่อฟาบิโอ คาเปโลผู้จัดการทีมชื่อดังของโลกมั่นใจว่าถ้าหากหงส์แดงลิเวอร์พูลจ่าฝูงของเวทีพรีเมียร์ลีกอังกฤษนั้นไปคว้าตัวเออร์ลิง เบลฮาแลนด์กองหน้าดาวรุ่งฟอร์มแรงจากโบรุสเซียดอร์ทมุนด์มาร่วมทัพ จะเป็นการเซ็นสัญญาที่ยอดเยี่ยมที่สุดของหงส์แดงเลยทีเดียว โดยในฤดูกาลนี้นั้นเออร์ลิง เบลฮาแลนด์สามารถระเบิดฟอร์มการเล่นได้อย่างร้อนแรงและล่าสุดก็เพิ่งจะยิงได้อีก1ประตูกับอีก1แอสซิสต์ในแมตช์ที่โบรุสเซียดอร์ทมุนด์นั้นเปิดบ้านถล่มชาลเก้ไป4-0 หลังศึกบุนเดสลีกาเยอรมนีกลับมาเตะกันได้อีกครั้งเมื่อช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา โดยคาเปโลได้ออกมาให้สัมภาษณ์กับสกายอิตาเลียถึงเรื่องดังกล่าวเอาไว้ว่า ลิเวอร์พูลนั้นเป็นทีมลูกหนังที่เหมาะสมกับสไตล์การเล่นของฮาแลนด์ โดยรูปแบบการเล่นของทีมที่ใช้ความเร็วทะลุทะลวงแนวรับคู่แข่ง อีกทั้งยังมีเจอร์เก้นคล็อปกุนซือมากฝีมือเป็นผู้ควบคุมเกมจะทำให้ทั้งคู่กลายเป็นส่วนผสมที่ลงตัวและน่าจะช่วยกันผลักดันให้ประสบความสำเร็จได้มากยิ่งขึ้น ซึ่งถ้าหากเจอเก้นคล็อปสามารถเซ็นเขามาร่วมทีมได้จริงๆ มันจะเป็นการเซ็นสัญญาที่สมบูรณ์แบบเป็นอย่างมากของลิเวอร์พูล สำหรับเออร์ลิง เบลท์ ฮาแลนด์ในวัย 19 ปีนั้น เพิ่งย้ายจากเรดบูลซาลซ์บวร์กมาอยู่กับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมา ด้วยค่าตัว 20 ล้านยูโร และเจ้าตัวก็ยิงให้ทีมไปแล้ว 13 ประตู จากการลงเล่น 12 นัดรวมทุกรายการ รวมถึงนัดล่าสุดเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาอีกด้วย ตาโอเล่เนื้อหอมจริง ทั้งหงเรือผีรุมแย่งตัว ทั้งหงแดงลิเวอร์พูล ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด และเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ พร้อมจะเปิดศึกนอกสนาม แย่งชิงตัวอาดามาตาโอเล่ ปีกทรงพลังของวูฟแฮมตันวันเดอร์ไปร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ อาดามาตาโอเล่นั้นเล่นได้อย่างโดดเด่น กับการเล่นให้กับทีมหมาป่าวูฟแฮมตันวันเดอร์ในฤดูกาลนี้ โดยเจ้าตัวนั้นมีจุดแข็งที่ร่างกายอันกำยำและแข็งแกร่ง และมีความขยันวิ่งสู้ฟัดได้ตลอด 90 นาที จนทำให้ตาโอเล่นั้นกลายเป็นปีกที่อันตรายที่สุดคนหนึ่งของศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษไปแล้ว โดยเลอเทนสปอร์ตสื่อชื่อดังของประเทศฝรั่งเศสได้ออกมารายงานว่า 3 ทีมใหญ่ของศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ทั้งลิเวอร์พูล แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด และแมนเชสเตอร์ซิตี้นั้น ต่างก็ต้องการที่จะดึงตัวอดีตดาวรุ่งของบาร์เซโลนาไปร่วมทีมให้ได้ นอกจากนี้เสือใต้บาเยิร์นมิวนิกทีมดังในศึกบุนเดสลีกาเยอรมนีเอง ก็เป็นอีกหนึ่งทีมที่กำลังสนใจปีกวัย 24 ปีรายนี้ โดยเจ้าตัวยังคงมีสัญญาในถิ่นโมลินิวกราวอีก 3 ปีด้วยกัน ผีหงสิงห์ร่วมวงล่าลายเซ็นไคฮาเวิร์ดสตาร์ดังของไบเออร์เลเวอร์คูเซ่น 3 ทีมยักษ์ใหญ่แห่งเวทีพรีเมียร์ลีกอังกฤษ อย่างปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด หงส์แดงลิเวอร์พูลและสิงโตน้ำเงินครามเชลซี ต่างกำลังเปิดศึกเพื่อแย่งตัวไคฮาเวิร์ดแนวรุกฟอร์มแรงของไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นทีมดังจากศึกบุนเดสลีกาเยอรมนีไปร่วมทัพ ตามรายงานของเดอะซันสื่อชื่อดังของประเทศอังกฤษ สำหรับไคฮาเวิร์ดนั้น เจ้าตัวเพิ่งจะโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยม ด้วยการเหมาไป 2 ประตู ช่วยให้ไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นบุกไปถล่มเบรเมนถึง 4-1 ในเกมบุนเดสลีกาเยอรมนี ซึ่งมิดฟิลด์เนื้อหอมในวัย 20 ปีรายนี้ ตกเป็นเป้าหมายในการเสริมทัพของเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกมาโดยตลอด แต่ล่าสุดมีข่าวออกมาว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ลิเวอร์พูลและเชลซี 3 ทีมดังจากลีกสูงสุดของเมืองผู้ดีอังกฤษ ต่างก็กำลังให้ความสนใจในตัวของไคฮาเวิร์ต และพร้อมที่จะร่วมวงกับทางบาเยิร์นมิวนิกในการแย่งตัวกองกลางทีมชาติเยอรมนีรายนี้ ที่คาดว่าเจ้าตัวจะมีค่าหัวสูงถึง 100 ล้านยูโร เพื่อดึงตัวไปร่วมทีมหลังจบฤดูกาลนี้ โดยมีรายงานว่าเจอเกนคล็อปบอสใหญ่ของลิเวอร์พูลนั้น ได้ติดตามดูฟอร์มของฮาเวิร์ดอยู่ตลอดในช่วง 18 เดือนที่ผ่านมา เช่นเดียวกับทางเชลซีที่พร้อมจะทุ่มเงินซื้อนักเตะรายนี้ไปร่วมทีม รวมถึงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่มีแววว่าอาจจะต้องเสียปอล ป็อกบาไปในช่วงซัมเมอร์นี้ ซึ่งพวกเขาก็กำลังมองหาผู้เล่นใหม่ที่มีศักยภาพระดับท็อปไม่แพ้ป็อกบา โดยสำหรับไคฮาเวิร์ตนั้น ถูกยกให้เป็นเต็งหนึ่งในนักเตะดาวรุ่งมากพรสวรรค์ของวงการลูกหนังเยอรมนี โดยตัวเขาถูกนำไปเปรียบเทียบกับมิคาเอล บัลลัก ตำนานแข้งของไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นและบาเยิร์นมิวนิก โดยในฤดูกาลนี้เจ้าตัวทำไปแล้ว 12 ประตู จากการลงสนาม 35 นัดในทุกรายการ แล้วแฟนลิเวอร์พูลคิดว่าทีมของเราควรจะยอมทุ่มเงินสูงถึง 100 ล้านยูโร เพื่อคว้าตัวไคฮาเวิร์ตมาร่วมทีมหรือเปล่า อย่าลืมแสดงความคิดเห็นของคุณเอาไว้ในช่องคอมเมนต์ด้วยนะครับ และถ้าหากคุณเป็นแฟนของลิเวอร์พูลและอยากจะติดตามข่าวสารของทีมและนักเตะของพวกเรา อย่าลืมกดติดตามช่องของเราไว้ ผมจะนำข่าวลิเวอร์พูลมานำเสนอให้ทุกท่านได้รับฟังกันทุกวัน วันละ 3 รอบทั้งรอบเช้ารอบบ่ายและรอบดึกอย่างแน่นอนครับ อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับ และฝากช่วยกดกระดิ่งรวมถึงกดไลค์และกดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับ นอกจากนี้คุณยังสามารถเข้าไปชมคลิปอื่นๆของเรา ที่ช่องของเรานั้นยังมีข่าวสารอีกมากมายที่น่าสนใจ คุณสามารถกดเข้าไปที่ช่องของเราเพื่อรับชมคลิปเหล่านั้นได้เลยครับ ขอบคุณครับ